คุณกำลังฟัง Better You Podcast Podcast ที่ทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับ แล้วก็ Better You Podcast และในตอนนี้ครับเรากำลังอยู่ในซีรีส์ของ Healthy You Podcast นะครับ Podcast ที่จะทำให้คุณแข็งแรงจากภายในเพื่อต้านภัยโควิด ตอนนี้เรายังอยู่กับเรื่องของการหายใจ เมื่อตอนที่แล้วครับเราคุยกันถึงเรื่องของการหายใจที่กระชั้นสั้นเร็ว ให้ผลดีผลเสียยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้นะครับใน การหายใจนะครับ เมื่อตอนที่แล้วและในตอนนี้ครับเรายังคงอยู่กับการหายใจอยู่ แต่เป็นการหายใจอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งแตกต่างจากการหายใจกระชั้นสั้นเร็วโดยสิ้นเชิงใช่แล้วครับ มันคือการหายใจให้ยาวขึ้น แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูรูปแบบของการหายใจแบบยาวนะครับ แบบเต็มแบบนี้นะครับ เรามาดูว่าสรีระของปอดเนี่ยมีอะไรบ้าง ปอดนะครับเป็นอวัยวะนะครับที่มีขนาดใหญ่มากๆ กินพื้นที่นะครับตั้งแต่ช่วงแถวแถวไหปลาร้านะครับ จนถึงซี่โครงด้านล่างเลยนะครับ ปอดนะครับมีสองข้างครับ มีด้านซ้ายแล้วก็มีด้านขวานะครับ แล้วก็ลักษณะทั่วไปของปอดครับ ประกอบไปด้วยถุงลมนะครับ มากมายมหาศาลครับ เพื่อเก็บกักลมนะครับ สูบลมเข้าแล้วก็ปล่อยลมออก ลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของปอดนะครับ ก็คือปอดข้างซ้ายและปอดข้างขวาเนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกันนะลักษณะรูปรูปร่างภายนอกนะครับ มีลักษณะส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยเหมือนกัน แต่ปอดข้างซ้ายมีแค่สองส่วนนะครับ มีสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่างเราพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ เห็นภาพชัด ส่วนปอดด้านขวาครับ มีสามชั้นนะครับ มีชั้นบน แล้วก็มีตรงกลางนิดหน่อยนะครับ มีชั้นลอยด้วยครับ แล้วก็มีส่วนข้างล่างนะครับ หรือมีชั้นล่างนะครับ นั่นหมายความว่าซ้ายมีสอง ขวามีสามนะครับ แล้วเวลาหายใจนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย คนทั่วไปปกติเวลาหายใจเนี่ย จะหายใจแค่ไม่ชั้นบนนะครับก็ส่วนบนนะครับ หรือไม่ก็ส่วนล่างหรือว่าชั้นล่าง มันเป็นยังไงครับ การหายใจส่วนบน การใช้ปอดส่วนบนหายใจ เวลาที่เราหายใจเข้า หน้าอกของเราจะขยายออกนะครับ แล้วเวลาที่เราหายใจออก หน้าอกของเราก็จะแฟบลงนะครับ อันนี้คือการหายใจโดยใช้เพียงปอดส่วนบนนะครับ และการหายใจโดยใช้ปอดส่วนล่าง เป็นยังไงครับ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบอ่าคุ้นๆไหมครับ ยุบหนอพองหนอนั่นเอง แต่ทีนี้นะครับ มันมีรูปแบบของการหายใจอีกรูปแบบนึงครับ อันนี้ถูกคิดค้นโดยศาสตร์ของโยคะนะครับ ซึ่งทางโยคะโยคีเขาเรียกการหายใจแบบนี้ว่าการหายใจสมบูรณ์แบบ มันสมบูรณ์แบบยังไงนะครับ การหายใจแบบนี้เริ่มต้นจากการหายใจเข้านะครับ ลึกๆนะครับ หายใจเข้าท้องพอง พอท้องเราพองจนเต็มที่แล้วครับ เรายังคงหายใจเข้าต่อนะครับ โดยโฟกัสไปอยู่ตรงที่ลิ้นปี่ตรงช่วงกลางหน้าอกนะครับ ให้ขยายขึ้นซี่โครงเราจะขยายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พอขยายจนถึงเต็มที่แล้วนะครับ อย่าเพิ่งหยุดหายใจนะครับ หายใจเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เอาลมหายใจเข้าไปนิดนึง เราอาจจะยกหัวไหล่ขึ้นมานิดนึงครับ เป็นการดึงเอาปอดส่วนบนให้ขยายออก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฟังแบบนี้แล้วครับ การหายใจแบบโยคะสมบูรณ์แบบแปลว่า เราใช้ปอดทั้งสามส่วนนะครับในการหายใจเข้าหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นครับการหายใจเข้าของเราครับจะใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมาก แล้วเวลาหายใจออกครับให้เราค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆยาวๆนี่คือการหายใจแบบโยคะสมบูรณ์แบบ และการหายใจแบบนี้ให้ประโยชน์อะไรครับการหายใจแบบนี้นะครับออกซิเจนจะเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรานานขึ้นเพราะระยะเวลาการหายใจของเรายาวนานมากขึ้นยิ่งเราหายใจออกนานเท่าไหร่ครับอากาศนะครับหรือออกซิเจนที่อยู่ในปอดจะอยู่กับเรานานมากขึ้นแล้วมันจะเพิ่มเวลาในการที่ร่างกายสามารถนำเอาออกซิเจนครับไปใช้ได้เมื่อร่างกายของเราครับสามารถนำออกซิเจนไปใช้ได้มากขึ้นนะครับเซลล์ต่างๆในร่างกายจะได้รับออกซิเจนมากขึ้นและเมื่อเซลล์ต่างๆได้รับออกซิเจนมากขึ้นครับพลังงานในแต่ละอนูเซลล์ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อเซลล์ของเรามีพลังงานมากขึ้นเขาก็จะแข็งแรงขึ้นเซลล์ของเราแข็งแรงขึ้นก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นอันนี้คือส่วนที่ได้กับร่างกายนะครับแล้วก็ส่วนที่ได้กับจิตใจก็คือการที่เราหายใจแบบนี้ครับผมมันจะทำให้เรามีสติมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีความสงบในจิตใจมากขึ้นเมื่อสงบครับก็จะมีสติและเมื่อมีสติครับปัญญาก็จะเกิดมันจะทำให้เราใจเย็นขึ้นจะทำอะไรเราก็จะคิดหน้าคิดหลังได้มากขึ้นรอบคอบมากขึ้นเพราะว่าเซลล์ที่ได้รับออกซิเจนแล้วแข็งแรงขึ้นมันหมายรวมถึงเซลล์สมองด้วยครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะพูดให้มันดูเวอร์วังอลังการขึ้นไปครับก็คือการหายใจแบบนี้ครับจะทำให้เรามีสติปัญญามีความฉลาดเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้จะจริงหรือไม่จริงครับต้องลองพิสูจน์ดูนะครับและนี่คือการหายใจครับเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปครับถ้าเราจะหายใจนะครับขอให้คุณนึกตั้งสติให้ดีครับเราก็นึกให้ออกหายใจครับหายใจเข้านะครับยาวนานมากๆครับหายใจเข้าให้ท้องพองออกนะครับแล้วพอท้องพองถึงขีดสุดแล้วหายใจเข้าครับยังคงหายใจเข้าอยู่โฟกัสไปที่กลางหน้าอกนะครับตรงลิ้นปี่นะครับให้ขยายขึ้นขยายซี่โครงมากขึ้นครับแล้วจังหวะสุดท้ายครับยกหัวไหล่ขึ้นนิดนึงพอเราหายใจเข้าไปเต็มปอดทั้งสามส่วนแล้วนะครับเราค่อยๆหายใจออกช้าๆยาวๆมันจะเป็นการผ่อนคลายร่างกายแล้วก็ผ่อนคลายหัวสมองแล้วเมื่อเราผ่อนคลายจนถึงขีดสุดแล้วครับเราสบายจนถึงขีดสุดแล้วเราจะมีพลังครับเป็นการชาร์จพลังในการทำงานได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับและนี่คือการหายใจครับที่จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นการหายใจที่จะทำให้ปอดของเราแข็งแรงขึ้นร่างกายเราแข็งแรงขึ้นปอดของเราแข็งแรงขึ้นโควิดครับที่อยู่รอบๆตัวเราก็จะทำร้ายเราได้ยากมากขึ้นและนี่คือการหายใจแล้วถ้าคุณเอาลองไปใช้ดูแล้วครับเกิดอะไรขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้พอดแคสต์ใต้คลิปนี้ครับเราจะได้คุยกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ